ไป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 ที่เดิมที่เดิมมามาอันนี้อะไรโรสไวายเหรอปะลิดนึงนะคะ Oma, ja. let's, get. let's get. Ja, het er is Ja, vies. Ja, is goed. Ja, Oei. Nee, het? nee, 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 nee,

บอกป,ป้าบอกข้าวหกข้าแตกตอนนี้ก็เ like วลาเทียงแล้วนะคะตอนนี้เขาอยู่ที่ร้าน <love> พิซซ่านะคะอิซซนองเร,รียกว่าเปิดไฟในภาษาโอเค ตอนนีนเขากะซั่งไปแล้วนะคะมีพิซซ่าก็สปาเกตตีค่ะจะเอามาแลกกันกินเนาะซึ่งจิบวน์นะคะจิบไวน์ลงไปหน่อยหนึ่งจอกซึกวาห่อนบุบบุว่านะคะความมาสาวมาตา่านกินเามาค่ะได้อ่ากาแฟหอนแก้วหนึ่งเนาะจิบไวนลงไปกับหูซึกแบบห่อนบุบบุบว่ะทำมากันย่างสิหลเอาแต่้าเลยนะคะมา

มีช่วงไฉด้วยอะพุซป๊าป้าพุซพุซฮาโลวีนพุซฮาโลวีนพุซฮาโลวีนใช่ค่ะเดี๋ยวเรากินพิซซ่ากันค่ะมาแล้วนะคะไหว่บากๆมืมอนี้ป้าป้าสั่งครึ่งหนึ่งนะคะให้ป้าป้าครึ่งหนึ่งละกัให้น้องอเล็กเครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าสั่งมาทั้งสองนะคะแผ่นใหญ่นะคะจะกินบ่หมดเนาะ เนี่ยจะล้นจานเหมือนของโอม่าเนี่ยล้นจานเลยกินไม่หมดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะป้าก็เลยสั่งคาร์เตอร์กับน้องอเล็กเนาะเพราะว่าแม่จ๋าจะกินอ่าสปาเก็ตตี้แม่จ๋าจะกินสปาเก็ตตี้นะคะดูเดียวเวียมเลยให้ป๊าทาดให้เดี๋ยวชิมกับป๊า อร่อยสองร้อยอย่างงี้เข่อเนี่ยังอ่ะแบบเหมือนปลาทูเค็มบันเฮาอ่ะเนี่ยเสร็จหน้าเดินฟิเตี้อะตัวมารสชาติของนิสัยทุกวันนี้ขาเล็กอร่อยไม่รูกจิงชิมดูอร่อยเปล่าขาปั่นครับผมขาปั่นเป็นอะชาเปรี้ยว ต้องไม่จ่ายมาแล้วพออะไรนุ้จะกินหรอสปาเกตตี้คาโบนาร่าโอาจานใหญ่มากเดี๋ยวไม่จ่าชิมประก่อนนะ อ่อย mm hmm. เอาไปให้น้องเล็กก่อนคุณจะกินนะคะคุณ mm hmm. จะกินสปาเกตตี้อ่ะทำเป็นไหมอือ mm ือโอเคต่ mm hmm. mm hmm. อด้วยระวังร้อนนะลูก เดินไม่ใจกินพิซซ่ากับป๊าป๊านี่ยอ๊ยไม่ให้กินพิซซ่าก็ไม่ให้มาม่ากินสต่ปกต้ก็ไม่ให้มาม่ากินด้วยเอ้าแมาว่าพิซซ่าใว่ไหมป๊า น้องอร่อนทั้งสออย่างบาหายไม่จ้าก,กินน้ำอื้มลูกินให้หมดนะจุบจุบเฮ้นีเซ็จล้วตัอน็อตด อเล็กแม่มาให้เซนม่มามาเซนบิทป่าบิทอเล็กเซนอันไหนที่แ่บถู่ปากเพ่นเนี่ยเพ่นจะบห้กินนะคะเราแกว่าเพ่นอินเพ่นยังจะแบ่งตั้งยังไงควรเอาตรงนี้ไปกันงนะ

ăn được luôn, ăn rồi ốm à? Món gì hả? Anh làm ăn kinh Nè, nếu mà trời yên, mình rồi đó, luôn. 喂，你、嗯 mm hmm. 好。我问下，系咪？系，系，系。唔 พอหรือยังปิดกล้องเนาะเดี๋ยวมันจะนานไปเดี๋ยวคุณผู้ชมเบื่อโอเคบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะบ,บ๊ายบายค<อ>ุณผู้ชมก่อนหนูไม่บายสวัสดีค่นนะนโอเคทำมห้ยูได้ไหม,มโอเคตัง้งยูมาวไหมยูอด้ไหมโอเค Ôm, ông sao, oma. Oma, kèm theo cái sao. Schmeichel. ăn ich Oma aber grüßt. Ich muss es essen. Jetzt hören, hör nữa nữa nữa. Hör nữa, lâu nữa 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 เดี๋ยวขออนาตกินก่อนครับพี่น้องจ๋าเด้จางไหนเคยวากันนะคะบบ๊ายบายกหัวหนุมเหงืมากป๊ะป๋ากับปลาหอยซิมแม่จ๋ากับปลาหอยแม่จ๋ากินน้ำเพิ่นสิกินคนเดียวให้ป๊ะป๋าชิมหน่ลูกเดี๋ยวป๊ะป๋าทำให้กินที่บ้านก็ได้ป๊ะป๋าชิมได้ไหมได้ ไะ่ต้วปมาชิม,ชมน้อยคำเดียวพอโอเคชิม, <Okay. S 1> ชมคำเดียวเองแฮปปี้บอยวิดสปาวิเิปากิตติขบวนน้าหล่ะชวนคุณผู้ชมกินด้วยยัง มันตีเกล็ด <neighborhoods> ซิปไปดุนเกร็กดูเกร็กสังในที่มันฟฟูอิ่มมากเฮ่เฮ่เฮอะไรกินดีๆมันจะเขาปากนูเด้เขาตาเขาดังเด้อปอรียบยแล้วนะคะทั้งาวแล้วกาแฟนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะช้อปปิ้ง หลังจากกินอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเฮาก็พักกันเข่าห่างนะคะไปช้อปปิ้งซื้อของนูน่นนี่นั่นนะคะหลังจากเรียบร้อยแล้วนะคะเฮาก็พากกันกลับป่านค่านี่กําลังจะเดินทางกลับป่านนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีบรรยากาศสวยๆนะคะสองของ้านนงทางเนาะจะเก็บบรรยากาศสองของ้างทางมาฝากพี่น้องนะคะสาหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอก,กันใหม่คลิปหน้าคะ่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกําลังใจกันคะ่ะสวัสดีค่ะ Daheim vielleicht, ja.